ใบหนึ่ง
ไม่มีหรอกไม่เอา
เอาโคตรคอเลยค่ะ อืมเราเย็นนี่โจ้ ไม่เย็นดอกแม่โพสเย็น
นี่จ้ายั่วๆจ้า
พ่อกลัวป่ะเรากูกลัวให้ เดี๋ยวอยู่ดิ
ไม่เอาไม่เอา
เอาพักไปทางนู้นไป
โอ้ยพริกฟันดี หามันอีก
ยกกระติกน้ำมาต่อ
นี่จ้าตาร้านชวนชิมจ้า
อืม
ชิมหน่อยจ้าแล้วก็บอกหน่อยจ้า
ปลาทั้ง
เป็นไงบ้างจ้า
ปลาทั้งโก
เออใส่ก็สามโมงอะพี่
เป็นไงบ้างจ้าบอกเลย
ไม่ใช่ ว่า
ไป
อืมอย่าไปเรียกช่วงจริงมันมันไม่ใช่อยู่
บอกแกแววว่าเช้าเนี่ย
เดี๋ยวพ่อจะ
บอกบ่ายวางไว้วันอาทิตย์
นั่นดอกถ้ามันได้
อาทิตย์ไม่
เออพออยากกิน
บอกเพื่อนวาน
พออยากอ่อมคือกันน่ะ
อัดใหม่กูว่านะ
แม่ไป ไปอุดรเขาอ่อมให้กินเนี่ย
มันได้ยินเสียงคุยจ้ะ
เรียวค่ะ
เออเขาท่าคือกันวะ
อัดที่โดน
ใช่
เอาเขาอันโอ้
แม่คุย
เกี่ยวกับคุยเรื่องอ่อมกัน
เป็นไงบ้างคะ โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคนะคะ มีโซจูด้วยนะคะโซจูนะ
ไปเลยถึงเต็มบัตร
มาเจอกับข้าวพี่น้องเอ๋ย มาตุ่มมาโฮมาแซวเด้อ สี่สิบเด้อ น้ำซาเด้อจ้า
ทหารเหรอเห็นทหารไหม
ข้างบ้านย้ายออกละไป
ยายนอน
พวกนั้น
ยายอย่าง
มันอยู่ไม่ได้ดอกมันอาย มันน่าจะอายกูเลย
นับนับนี่ยุงเข้า
มากินข้าวใช้ ไหนใช้ ใช้ไปแล้วเนี่ย
มันอยู่ใกล้บ้องมันเนาะโอ้
เออไอ้ไอ้บอง
ย
ไอ้บองไอ้บอง
มันไม่กินข้าวเลย
อ๋อเออเออมี
มันจะมาพูดหา
มีดแบบนี้
แม่
โอ้ขึ้นนี่กูก็ปวด
แล้วมันไปทานอะไรกัน
อัดแบบเรียวๆยาวๆเลยนะคะ ให้ดูน่ากินนะคะ
อี
อะไร
กินไหมข้าวกินไหมนี่
ทำอะไร หมุนเลย
ทำไอ้มีมีอะไร
โอ้คุณก็ปลูกกินเองดอก จบก่อนเรียน
โอ้ ซื้อเขาสิบบาทนี่
อืม
กูกินไม่เห็นจะกิน
เป็นไงบ้างคะยายจวบบอกเลยจ้ะ
เจ็บ
เรียกบอกพี่น้องมาหน่อยจ้า เอาบอกพี่น้อง
น้องมากินข้าวเด้อ
มีอะไรบ้างบอกเลย
มีลาบมีขวดเนื้อ มียำมีปลาทูพริกผัก แซ่บหลายเด้อ
ไม่มีอะไรก็ขอก้อยก็พอแล้ว
ก้อยเนื้อจ้า
จะได้ให้รวย จะได้บ้านใหม่
โอ้ย มาก
อันนี้เอามันเห็นเขายกบ้านสวยๆมันอยากได้ มึงเป็นสาวมึงทำงานเรียนที่ผม
จะบ้านเถอะนะ
อืมจะสัน ต้องทำใหม่อะ
นี่นะจ้าพี่น้อง
ที่ดีเว้ย
อยู่กับต๊อบมาดีแล้ว
ยั่วๆน้ำกันนะจ้า
ยายจำได้หรือไง
ฮะ
จำได้เหรอ
อืม
เขา